สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะคะ คือในวันนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่จะได้ยินเสียงพูดของเรานะ เนื่องจากว่าการใช้ คลิป Speed Paint แล้วก็มีเสียงซาวต่างๆเข้ามาเนี่ย เป็นแบบมันมี แจ้งเตือนของลิขสิทธิ์นะคะ แม้ว่าทางเจ้าของเขาจะ อนุญาตให้ใช้ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่า มันเห็นคำว่าลิขสิทธิ์แล้วมันไม่สบายใจ ก็เลย พยายามที่จะ เปลี่ยน แนว คลิปของตัวเองนะคะ ในการที่จะใช้เสียงของตัวเองในการพูดจะดีกว่า แล้วก็เราเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งในด้านของการวาดรูป เราเป็นคนเพิ่งเริ่มเลยนะคะ สังเกตจากแท็บเล็ตเราได้นะ แท็บเล็ตเราไม่ใช่แท็บเล็ตรองรับปากกานะคะ Galaxy Tab A7 เนี่ย เขาไม่ได้รองรับปากกาเนาะ เขาจะแบบ ใช้ทำอย่างอื่นมากกว่านะคะ แต่เราก็ซื้อเป็นปากกาตัวนี้มาเนาะ เราก็ซื้อมานานแล้วแหละนะคะ คนก็จะเห็นว่าเราวาดจนแบบหน้าจอก็เริ่มลายแล้วด้วยนะคะ แต่อย่างไรนะคะ เราก็ พอเราใช้ไป ในระยะหนึ่งแล้วนะ เราคิดว่ามันแบบ มันพอมันเป็นแนวนอนนะมันไม่พอ พื้นที่มันไม่พอนะคะ หมายความว่าแบบ เราจะลองเปิด อันนี้ออกมานะ อันนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ แท็บเมนูก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วว่า ถ้ามันสามารถวางมือบนนี้ได้อะมันก็จะ ทำได้ปกติสบายๆ แต่ว่าพอมันวางมือไม่ได้ปุ๊บ มันไม่ใช่ตัวรองรับปากกานะคะ มันก็จะ ต้องแบบอยู่ไกลๆเนาะ แล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่มีความแบบวาง มันจะวางมือไม่ได้ แล้วก็เราก็จะรู้สึก เราต้องหัดยกมือแล้วก็ใช้ทั้งแขนในการวาดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ก็เราก็ดู ตาม นักวาดหลายๆท่านที่ทำคลิปวิดีโอออกมาว่าควรจะวาดอะไรยังไงตรงไหนใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะวางมือไม่ได้ ก็คือเป็นการแบบเป็นข้อผิดพลาดของเราเองที่ตอนแรกเราซื้อมาแต่งนิยายเนาะ แล้วก็ ตัวเมมโมรี ตัวเก็บ หน่วยความจำของน้องเขาเนี่ยคือแบบน้อยมากนะคะ แต่พอเราไม่ได้วาดรูปเป็นหลักแล้วอะมันก็ พื้นที่เก็บมันก็ สามารถพอที่จะเคลียร์ได้อะไรได้ ไปตามปกติอะนะคะ ที่เราจะแบบ หาวิธีเคลียร์ เราชอบอันนี้มากกว่านะ คือ Medibang เนี่ยเราก็เพิ่งหัดใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ เนื่องจาก ตัว Medibang เราก็เพิ่งหัดใช้เนาะ เราเพิ่งจะเคยทำคลิปที่มีเสียงพูดเป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแบบ คือจริงๆอะเอาตรงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้คิดหัวข้อว่าตัวเองจะพูดอะไรในขณะที่แบบตัวเองวาดรูปไปด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ มือใหม่นะคะ ที่แบบตัดสินใจจะซื้อ แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งนะคะ หรือว่า เราก็ต้องแบบ มาดูความต้องการของเราจริงๆเนาะว่าเราเอามาใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาดูเราวาดนะว่า มัน แท็บเล็ตที่เขาไม่ได้รองรับปากกาแล้วก็แบบวางมือไม่ได้อย่างเงี้ย เขาไปได้ถึงขั้นไหนในการวาดรูปนะ ซึ่ง เราเนี่ยที่ในมือใหม่เนี่ยเราคิดว่ามันพอสำหรับมือใหม่แล้วก็ ถ้างานของเราสามารถขายได้ทุกคนเราก็จะสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะแท็บเล็ตอันนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันน่าจะเป็นที่ฝีมือเรามากกว่านะ เพราะว่าเราก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร ยังใช้เครื่องมือได้ ยังใช้เครื่องมือไม่เป็นเลยนะ สำหรับตัวเรานะคะ 24 โอ๊ยอะไรเยอะแยะ เนี่ยนะคะ เราก็ยังใช้เครื่องมือไม่เป็นนะคะ ก็มีแค่ปากกา มีการเปลี่ยนบัตรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวที่แบบ จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามัน ส่วนตัวอื่นๆที่มันแบบเป็น อย่างเงี้ยค่ะ พวกบนๆพวกเนี้ย พวกอัลฟาล็อกพวกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้นะว่ามันมีเอาไว้ใช้ทำอะไร ควรจะใช้วิธีไหนอะไรยังไงนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แบบเพื่อแบบจะดูเอาความรู้เนี่ย ต้องบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ บอกความรู้ตรงนั้นได้นะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งหัดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครที่หาเพื่อนที่จะแบบเพิ่งเริ่มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ โอเค นะ มาคุยกันได้นะคะ มาแบบ ติดตามกันได้นะคะ เรายินดีมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ายอดผู้ติดตามของเรามันจะนิ่งไปแล้วนะ ผู้ติดตามก็จะแบบตกลงเป็นช่องอะไรกันแน่ เป็นช่องแบบ ASMR เสียงพิมพ์ หรือจะเป็นช่องอะไรกันแน่ จริงๆเราอยากจะทำคลิปทุกอย่าง ยัดไว้ใน ที่เดียวเหมือนกันนะ เพราะว่า มันไม่ต้องเปิดเยอะอะค่ะ แล้วด้วยความที่เราทำทุกขั้นตอนเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ กลัวการผิดพลาดเหมือนกันสำหรับการทำหลังบ้านของ YouTube นะคะ อ่ะ ตัวนี้เราขึ้นรูปแบบไม่มี reference เลยนะทุกคน คือเราพูดไปแล้วเราก็วาดไปเหมือนกับแบบว่า คุยกับทุกคนอยู่ แต่ว่าก็เป็นมันก็เป็นวิดีโอนะคะ ไม่ใช่ไลฟ์ ถ้าเป็นหน้าก้มก็จะประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีหัวข้อพูดที่ชัดเจนนะคะ เราก็จะพูดไปเรื่อยๆ เสมือนว่าทุกคนกำลังแบบ เสมือนว่าเรากำลังไลฟ์อยู่แล้วทุกคนก็ดูเราอยู่ จริงๆติ่งหูประมาณนี้ตรงจมูกก็น่าจะตรงนี้นะคะ พยายามดูอนาโตมี น่าจะไม่เห็นรูจมูกใช่ไหมหน้าก้ม แล้วก็เป็นปาก ปากน่าจะอยู่ช่วงนี้ reference ไม่มีมันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเกิด reference มีเนี่ยแบบรูปมันจะสวยขึ้นมาแบบ 50% เลยนะคะ ที่เหลือก็แล้วแต่แบบ เป็นลายเส้นของแต่ละคนไปว่าเราจะพอใจลายเส้น ไหนลายเส้นไหน อะไรยังไง จริงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะวาดผู้หญิงหรือผู้ชาย ดูหน้าซะก่อน <laughs> ค่อยๆลากไปนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้คลิปมันยาว เราก็จะแบบ พยายามให้แบบ เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย วาดเจ้าหูยาวสิ ไม่ใช่เจ้าหูยาว เจ้าหูแหลมก็แล้วกัน ช่วงนี้อ่านมังงะแล้วเจอพวกหูแหลมบ่อยๆนะคะ ก็ ลองดูว่า จากที่สังเกตเขาก็จะวาดตรงนี้เป็นปกติ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะยื่นออกไป แล้วก็ปลายที่ไม่ค่อยแหลมมาก เราชอบปลายที่ไม่ค่อยแหลมมากนะ เดี๋ยวที่เราออกมาพูดอย่างนี้ก็ จุดประสงค์หนึ่งแล้วก็อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามช่องของเราเหมือนกันนะคะ ว่าแบบ เราควรพัฒนาช่องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่องควรจะมีคอนเทนต์ ที่เป็นหลักของตัวเองใช่ไหม แต่เราเนี่ยไม่มีเป็นหลักเลยนะคะ อยากจะลงคลิปแบบ ขับรถเที่ยวด้วยก็อยากจะลงเหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ หน้าฝนกันแล้วนะ ใครไปซัมเมอร์เที่ยวที่ไหนกันบ้าง ปากตรงนี้ต้องเปิดเล็บดูจริงๆไหมเนี่ย เปิดเล็บดูไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่า โทรศัพท์ก็ใช้ถ่ายอยู่ นะคะ ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ <laughs> เพื่อที่จะให้มีแบบ อุปกรณ์ที่ครบกว่านี้อะไรดีกว่านี้นะคะ ก็ทรงผมเมื่อกี้เราวาดมาประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตีนผม แล้วตรงนี้จะเป็น เขาเรียกไงนะขวัญ แล้วก็ จริงเราเริ่มวาดรูปได้ยังไงนะคะ เพื่อนๆเริ่มวาดรูปเพราะอะไร เราเนี่ยเริ่มวาดรูปด้วยเพราะว่า เราอยู่ในวงการนักเขียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เห็น นักวาดเนี่ยเขารับวาดปกเนี่ยเขามีรายได้ที่ดีนะ แต่ว่า เราก็เลยอยากวาดดูบ้างนะคะ แต่เราเนี่ยไม่ได้จะแบบว่า วาดเพื่อแบบเปิดรับงานอะไรนะ ในช่วงแรกนะคะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบวาดเพื่อเปิดรับงาน เปิดรับอะไรนะ เราคิดแค่ว่า ถ้าเราวาดได้ดีเนี่ย เราอาจจะประหยัดงบในการแบบ ใช้ปกนิยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอไปไปมาๆนะคะ แบบเรารู้สึกว่ารายได้ของนักวาดเนี่ยมันไม่ธรรมดานะทุกคน มันแบบ เราเขียนนิยายอย่างเงี้ย เรื่องนึง เอาไปจ้างปกก็หมดแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราวาดเองได้ มันก็น่าจะแบบประหยัดขึ้นมาบ้าง แต่ว่าปกของเราอ่ะมันจะ ดีไหมหรือไม่ดีเนี่ย เราคิดว่ามันดูจาก ที่ นักเขียนท่านอื่นเขา อยากซื้อปกเราหรือเปล่า แล้วพอเราเอาไปโพสใช่ไหมทุกคน <laughs> ขอบอกเลยว่าแบบแต่ก่อนแล้วเราใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการแต่งนิยาย แล้วก็ทำทุกอย่างนะคะ วาดรูปด้วยนะ แต่ก่อนใช้นิ้ววาดด้วยนะคะ แล้วก็แบบค่อยๆขยับมาแบบ เงินที่ได้จาก ขายนิยาย แล้วก็เอามาลงกับอุปกรณ์วาดนะคะ ซึ่ง มันก็เนี่ย มันไม่ได้หน้าก้มนะทุกคน มันควรจะเป็นยังไงอ่ะ มันควรจะสูงกว่านี้หรอ ตอนก้มวาดไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอถ้าดูผ่าน กล้องที่อัดเนี่ย เราจะดูรู้นะว่า รูปมันเป็นยังไง รูปมันออกมันเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ต้องตรงกัน เมื่อกี้เราพูดอะไรนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ สาเหตุของการที่เรามาวาดเนาะ ก็เพื่อแบบอยากจะประหยัด เนาะ ประหยัด แต่ว่า ไปไปมาๆเนี่ย พอเราวาดเราก็อยากให้มันเกิดรายได้เนาะ เวลาแบบ เพราะเราใช้เวลาหลายชั่วโมงในการวาดนะคะ แล้วมันก็เกิดปัญหาว่า เฮ้ย ทำไมเราถึง ไม่มีคนสนใจงานที่เราวาด ทำไมเราแบบ ไม่มี คนมาแบบ ชอบงานเรา หรือมาจ้างงานเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกิดความนอยขึ้นมาแบบ ทั้งๆที่เรายังวาดรูปได้ไม่ดีอะ แต่เราก็ยังอยากจะขายได้ เราเพิ่งหัด เราเพิ่ง ได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เราจะแบบ โห แบบเอาแบบราคาขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่แบบ นักวาดที่เขาจบมา บางคนจบมาทางนี้ บางคนฝึกมา10ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราอยากจะไปได้แบบเขา มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องฝึกฝน เช่นเดียวกับที่เรา อัพนิยายอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหลังๆเราก็ไม่ค่อยได้อัพนิยายเท่าไหร่นะคะ เรามาฝึกวาดรูปได้ประมาณแบบ คือฝึกวาดรูปอย่างเดียว ประมาณครึ่งปีได้ แต่ก็ เท่าที่เราเห็นเนี่ย มีพัฒนาการจริง แต่ว่า มันไม่มีสไตล์เป็นของตัวเองอะเราต้องแบบการหาสไตล์เนี่ย เขาก็ว่ามัน หาได้ไม่จบสิ้น และอยู่ที่ความพอใจของ เราเองว่าเราแบบ พอใจในระดับนี้ เราก็ฝึกลายเส้นในระดับนี้ต่อเลย หรือแบบ เรายังไม่พอใจเราก็ไปหาใหม่ หรือเราชอบสไตล์แบบนี้ สไตล์แบบนี้ แต่ว่า เรายังวาดไม่ได้สักทีหนึ่ง ปัญหามันอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ย หลายๆช่องเขาก็ทำนะคะ แบบ เป็นการวาดให้แบบ มี speed paint แล้วก็การ มีหัวข้อ ให้กำลังใจทุกๆคนที่อยากวาด แล้วก็ มีความแบบหมดไฟ รู้สึกว่างานไม่พัฒนาหรือว่าอะไร สำหรับตัวเรา เรารู้สึกว่างานทุกงานที่เราวาดมันพัฒนา มัน คือลายเส้นมันไม่เหมือนเดิม เราก็จำทริคไม่ได้ แต่ว่า มันเกิดความพัฒนาค่ะ เกิดความพัฒนาจนแบบเรา รู้สึกได้ว่าเฮ้ย งานเรามันดูดีขึ้นนะมัน มีความละเอียดมันมีการ เขาเรียกว่าอะไร curve อะค่ะ curve ที่มันแบบ ดูอ่อนดูไม่แข็งกระด้างดูไม่ทื่ออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแล้วนะประมาณนั้นนะคะแล้วเราก็ไปเจอ trick แบบหนึ่งที่เราไปเจอมานะแล้วเรารู้สึกชอบแต่ว่า ขั้นตอนการวาดเนี่ย ไม่ได้มีขั้นตอนเยอะแต่ มันเป็นการ ใช้เวลากับรูปรูปหนึ่งเนี่ยได้เป็นวันๆรูปละหลายๆวันวันละหลายๆชั่วโมงใช้คำนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าแบบ เนี่ยเหมือนที่เราวาดอยู่ ขีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ มุมที่ชอบได้เส้นที่ชอบ จนกว่าจะพอใจอ่ะจนกว่าจะได้โทนสีที่ชอบเลยประมาณคือค่อยๆเติม ค่อยๆเติมไปใน จุดคือ ออกมาเป็นสเกลใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบขยับ เล็กลงเล็กลงเล็กลง จน เขาขยายตรงไหนย่า ใครที่แบบจะมาหาความรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนหรือแบบว่ามาหาทริคในการวาดรูปสำหรับคลิปแรกของเราคลิปเนี้ยคลิปพูดคลิปแรกคลิปนี้นะคะก็ต้องบอกว่าขออภัยด้วยจริงๆเรางึกงึกงักงักเงื้อเงื้องักงักกับ อุปกรณ์เครื่องมืออยู่นะคะเพราะว่า Medibang เนี่ยเรา เพิ่งได้ใช้เหมือนกัน และถึงแม้เราจะใช้ ibis Paint มา ตั้งแต่แรกเริ่มเราก็ยังใช้ ibis Paint ในทุกเมนูไม่เก่งอยู่ดีนะคะ เรียกด้วยไม่ใช่อันนี้มาเป็นอันไหน แป๊บหนึ่งนะ ขอ <laughs> โอเคอันนี้ปะไม่แน่ใจไม่รู้อะไรทั้งนั้น ขอปรับให้เล็กนิดนึง ไม่ใช่อันเนี้ยเดี๋ยวนะเขา จับอันใหญ่ทั้งอันแล้วขยายยังไงอะ คือบางทีมันละเอียดมากเราก็ไม่รู้นะทุกคนต้องขอโทษด้วยแบบเราอาจจะแบบ ปึกอะ เดี๋ยวนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอโทษที ได้โปรดเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับแบบ แล้วจริงๆอะ คลิปสอนใช้ที่เป็นภาษาไทยเรา หาไม่เจอเองหรือ ยังไงเราพูดไม่ได้แต่แบบ เราเหมือนกับแบบเราหาแล้วมัน คือมีคนสอนนะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่เก็ต เราโง่หรือเปล่าทุกคน เราน่าจะโง่นะคะคือเราไม่เก็ตอะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย ต้องมา ศึกษาเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เขาแบบช่องที่เขาอธิบายโดยละเอียดเนี่ยเขาก็เป็นช่อง ของชาวต่างชาติต่างภาษากับเรานะคะเรายิ่งฟังไม่รู้เรื่องเข้าไปอีก พอฟลิปแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็คือดีที่เขามีเมนูภาษาไทยให้นะ ถ้าเขาไม่มีเมนูภาษาไทยให้นี่ก็ งานหยาบเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าแบบ คือต้องใช้ความเคยชินในการใช้งานเลยแหละถ้าเกิดไม่มีภาษาไทยให้ นี่จะเป็นแนวเส้นคอใช่ไหม ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะวาดผู้ชายหรือเปล่าหรอกแต่ไปมาก็ ส่วนใหญ่พวกเจ้าหูยาวเนี่ยจะไว้ผมยาวกัน จะเป็นพวก ผมสลวย แล้วก็จะเป็นสีบลอนด์ กันเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะวาดตาม มาตรฐานของเจ้าพวก หูยาวก็แล้วกันนะคะ เขาก็ต้องมี เขาเป็นหน้าก้มมันก็จะต้องมีแบบนี้ มีแบบทัดหูนิดนึงเดี๋ยว ถ้าหน้าดูกว้างไปแล้วก็ค่อยๆสโคปหน้าให้มันเรียว สโคปเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ดึงหน้าแล้วกันดึงหน้าน้องให้ดูเรียวไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ถือว่าเรามาคุยเปิดใจกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับ เจ้าของช่องและผู้ติดตาม ใครที่อยากให้เราทำคลิปพิมพ์ เสียง ASMR ต่อก็บอกเราได้นะคะจริงๆเราทำอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ หาจังหวะได้ยากในการ ที่แบบ เสียงรอบด้านมันจะเงียบจริงๆแล้วก็ได้ยินแต่เสียงพิมพ์เท่านั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบหาโอกาสนั้นได้ยากคือ เราอยากจะแบบระบายออกมามากว่า ตอนที่เรายังไม่ได้ตั้งกล้องกดอัดอะค่ะ ก็ไม่มีเสียงอะไรนะแล้วก็เสียงเป็นเสียงเงียบๆเสียงเบาๆซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมเข้ามาได้ไหม แต่ว่าพอเราตั้งกล้องปุ๊บมันจะมีเสียงไก่มีเสียงตึ้งตึ้งตั้งตั้งมีเสียงการใช้ชีวิต รอบๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เรา แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้บอกตรงๆ เพราะว่า เรายังไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะแบบเก็บ กั้นเสียง นะคะ เนี่ยพอเราใช้ แท็บเล็ตที่เขาไม่ได้รองรับปากกาปุ๊บเนี่ย แรงกดปากกาเนี่ยมันก็จะ ไม่นับนะ คือมันไม่นับให้ แม้ว่าตัวแอปเนี่ยเขาจะมีแบบ แรงกดปากกา มีการปรับนู่นนี่นั่น แต่ว่าการปรับเนี่ยช่วยได้นะคะ ปรับพวกเนี้ย ช่วยได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแรงกดปากกาที่เราแบบกดแล้วมันแบบไปตามที่เราแรงเนี่ย มันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ คือต้องมาปรับเอา นะ แล้วจริงๆเฟด บังคับเฟด คือบังคับเฟดอยู่แถวไหนเนี่ยแหละ เราเคยดูของใครสักคนนี่แหละที่จะแบบว่า อันนี้หรอ เปลี่ยม มนอะไรตรงนี้หรอ ยังไม่ใช่ <laughs> อะไรแถวๆนี้แหละนะคะ ที่แบบ จะทำให้เส้นของเรามันเป็นเส้นแบบ คมๆ เฟดๆแบบบังคับให้มันแบบ คือเราขีดเส้นหยิกๆอย่างเงี้ย มันจะตรงแนวให้อ่ะ นั่นแหละ มันอยู่แถวๆนี้เราเคยเห็น พี่คนนึงเขาทำคลิปสอนนะคะ แต่ว่าพอเรามาเปิดหาแล้วทำไมเราหาไม่เจอ หรือเราต้องแบบดูคลิปไปด้วยทำตามไปด้วยอะไรนะ ขยายเฟดผ้าใบ อันนี้คืออะไรไม่รู้เลยนะทุกคนแบบ ไม่รู้ <laughs> ก็เปิดให้ดูเฉยๆนะว่าแบบถ้าใครรู้บอกที หรือไม่ถ้าใครมีแบบ มีคลิปวิดีโอของคนที่เขาสอนแล้วแบบ เข้าใจอย่างเงี้ยแชร์มานะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะ คอมเมนต์แชร์ลิงก์มาให้เราเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณล่วงหน้าเลย นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆการวาดรูปทุกคน หมดไฟง่ายนะ เนื่องจาก มีความคิดว่าต้องสวย ต้องมีคนชอบ มีคนชม มีคนแบบ นู่นนี่นั่น แต่เรารู้สึกว่าตอนแรกเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่า เรามองว่าสวย แต่คนอื่นไม่รู้จะมองว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เรามองว่าสวย เรามองว่าเฮ้ยงานเราพัฒนาขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากับคนอื่นนะเขาก็อาจจะมีกดความรู้สึก ถูกใจกดอะไรมาให้แต่ เราก็ไม่แต่มันไม่มีคอมเมนต์น่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ มันต้องยังไง งานเรามันต้องปรับไหม ซึ่งจริงๆแล้วการ คอมเมนต์งานวาดเนี่ย ถ้าเป็นกับคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการวาด เขาก็จะไม่คอมเมนต์ เนื่องจาก เขาไม่มี คือเนื่องจากเขาไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถที่จะไปแนะนำคนอื่นได้ เพราะเขาไม่มีความรู้ในด้านนั้นๆถูกไหมคะ อย่างตัวเราเองเราก็ไม่มีความรู้ในด้านนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะไปแนะนำ ได้ว่าเฮ้ยตาโตอีกหน่อยไหมหน้าเบี้ยว หรืออะไรยังไงไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้ามีใครดู งานของเราอยู่สักท่านหนึ่ง แล้วแบบเป็นคนที่ มีประสบการณ์ด้านนี้มีความแบบ ที่จะเมตตาเราที่จะแบบมาเห็นงานเราแล้วแบบเฮ้ยมาคอมเมนต์งานเราว่า อย่างนั้นอย่างนี้แบบเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไหมลองแบบนี้ไหมลองแบบ เปิด reference ดูตอนวาดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีมากเลยนะ อย่างน้อยๆเราต้องการแค่ปฏิสัมพันธ์กับ ทุกๆคนที่ดู เนี่ยพอแค่นี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย นะคะคลิป 25 นาทีแล้วด้วย แล้วก็ไม่รู้จะตัดคลิปหรือเปล่านะเพราะว่า คลิปมันก็ไม่ได้มีอะไรตัดไก่ก็เริ่มขันอีกแล้วนะคะทุกคน จริงควรจะเป็นคลิปแบบ วาดไปบ่นไปไหม วาดไปบ่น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 ไปเรื่อยไปเปื่อยบ่นไปทั่วแบบ บ่นในชีวิตประจำวัน เหมือนเรา มีเพื่อนคุยในขณะที่เรา ทำงานเนาะเพราะว่าเรา เห็นนักวาดหลายท่านนะคะแบบ stream วาดแล้วก็ จะมีเพื่อนๆที่เป็น นักวาดเหมือนกันอะเข้ามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่ามันก็เพลินดีนะ เราก็อยากทำนะคะอยากทำเหมือนกันนะถ้ามีคนดู stream อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะเอื้อหรือเปล่าเพราะว่า แต่เราไม่รู้อินเทอร์เน็ตมันจะเอื้อหรือเปล่าก็เอาไว้ให้คนติดตามเยอะๆก่อนนะคะก็ค่อยว่ากันเนาะว่าเขาจะแบบ เราก็อยากจะทำตาม ข้อเสนอแนะของผู้ติดตามเนาะ ถ้าผู้ติดตามแบบ อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของช่องเราก็โอเคนะคะหรือไม่ก็ บางช่องเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ผู้ติดตาม ก็เยอะด้วยคุณภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ นั่นแหละนะ ด้วยคุณภาพด้วยการทำอย่าง สม่ำเสมอและต่อเนื่อง เนี่ยมันเป็นทริคว่าที่เราไปเจอมาแล้วเรารู้สึกชอบนะมันเป็นการที่แบบ มันทำให้เราเลิกคิดว่าจะต้องวาดให้มันสวยอะ่ะ แล้ว ก็เกิดสมาธิกับ การวาดขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เส้นตรงนี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่ามาตอนไหน อ่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะสำหรับแบบ การพูดคุยกันครั้งแรกของเรานะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ กดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ ไว้ ดู ผลตอบรับเราก็ จะมาทำอีกนะ ถ้าผลตอบรับแบบ ยอดวิวเพิ่มขึ้น คนคอมเมนต์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาทำอีกนะคะ เพราะว่าเราก็ชอบ พูดเหมือนกัน ชอบนั่งพูดแบบนี้นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ มี กำลังใจขึ้นมาจากการฟังคลิปของเรานะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่คลิปที่แบบ พูดตรงประเด็นขนาดนั้นเท่าไหร่ แต่เราก็หวังว่า คลิปนี้มันจะจุดประกายให้กับคุณได้เนาะ นิดเล็กสักเล็กน้อยก็ยังดีนะคะเนี่ย สักเล็กน้อยก็ยังดีนะ ก็ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ